สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ คลิปนี้ไม่ใช่สินค้านะ แต่คลิปนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆดูอะไร ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่ดูคลิปช่องผมอะ <coughs> อาจจะลองไป search หาสินค้าแล้วก็เจอ แต่สิ่งที่คุณเห็น มันไม่ตรงกับผมในคลิป ในเรื่องของค่าขนส่ง ผมว่ามันต้องมีคนมีคำถามเนี่ยฮะ แต่ว่าไม่ได้เคยได้ถาม เพราะว่า ไม่ได้ลงเรียนกันนะครับ ก็จะมาพิสูจน์ให้ดูนะฮะว่า ทำไมเห็นผลบนคลิป oatonline เป็นอย่างนี้ เฮ้ย คุณมีเก็บค่าส่ง แต่ทำไมผมหาเจอแล้ว มันไม่มีค่าส่ง คลิปนี้สั้นๆนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ ขายของหน่อยนะฮะ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของผ่าน eBay Amazon นะครับ สนใจเรียน 0661599399 นะครับ แล้วก็ Line @oatonline นะครับ ช่วงนี้เรามีโปรดีๆนะครับ สอน eBay แบบ dropship สินค้าไทยคุณภาพดีนะฮะ ไม่ต้องลงทุนนะฮะ แล้วก็สอนหาสินค้ากำไรชิ้นละตีไปว่า 200 นิดๆ ก็มีถึง 300 ถึง 500 บาทหรือมากกว่านี้ก็มีนะครับ เหนื่อยลงของเท่านั้น สอนวิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ keyword มีเครื่องมือช่วยหาสินค้าขายดี keyword นะครับ แถมให้เป็นเวลา 2 เดือนนะ สนใจนะฮะ @oatonline นะครับ สินค้านี้เราส่งจากคลังด้วย DHL Express นะครับ ของถึงมือลูกค้าภายใน 3-5 วันทำการนะครับ เบอร์ติดต่อ 0661599399 อ่ะ จบขายของเรามาดูภาพ 2 ภาพนี้กัน เนี่ยนี่คือตัวเดียวกันเลยนะครับ นี่คือตัวเดียวกันเลย แต่นี่คือสิ่งที่คุณเห็นที่เว็บผม ที่ผมพูดว่าขายได้ 89 บาท ได้ค่าส่งอีก 670 บาท แต่บางทีคุณไป search เอง เจอร้านนี้เหมือนกัน ใช่ตัวเดียวกันเลยครับ 10 โซตัวเดียวกันครับ 2.68 เหรียญเหมือนกันครับ ร้านเดียวกันครับ ร้านเดียวกันเลย แต่คุณก็จะเจอว่าส่งฟรี อ้าว อ้าว ทำไมโอ๊ตบอกขายได้ 400 วะ ไอ้ค่าได้ค่าส่ง 670 วะ ผมจะบอกอย่างนี้ฮะ ตรงนี้คือ มุมมองของลูกค้าสหรัฐ ตรงนี้คนที่เรียนกับผมนะครับ ผมจะสอนให้เราดูมุมมองว่าลูกค้าอเมริกาจ่ายเท่าไหร่ นะครับ จ่ายยังไง นะ การที่เราจะตั้งลูกค้าอเมริกาเราควรจะตั้งอย่างไรนะครับ นี่คือมุมมองที่คนอเมริกันเห็นแต่ โดยส่วนใหญ่นะครับคนที่ศึกษาเองคุณไม่ได้ตั้งค่ามุมมองเป็นสหรัฐ เพราะฉะนั้นเวลาคุณ search คุณจะมองข้ามสินค้านี้ไปเลยเพราะอะไรคุณก็คิดว่าโอ้แม่งถ้ากูตั้งค่าส่งส่งฟรีขาย800กูไปเช็คไปรษณีย์ไทยค่าส่งแม่งล่อไป200แล้วยังไม่ tracking ยังไม่ได้ค่าของเลยทั้งที่นี่10 บาท ขาย89แต่ขาดทุนค่าขนส่ง แต่ มุมมองลูกค้าอเมริกานะครับ เขาจ่ายที่20 เหรียญฮะค่าขนส่ง เพราะฉะนั้น คุณต้องไปเปลี่ยนมุมมองนะครับส่วนเพื่อนๆที่สอนแล้วขั้นตอนไปมุมมองผมสอนแล้วนะหรือถ้าใครลืมก็ทักมาได้ว่า เราจะเปลี่ยนมุมมองยังไงให้รู้ว่าไอ้สินค้าที่มันขายโดยคนไทยจริงๆเนี่ย เขาตั้งค่าส่งเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนมุมมองนะครับพอคุณไปเจอคุณก็จะไม่สนใจสินค้าตัวนี้เลยเพราะว่าคุณก็จะรู้สึกว่าขายแม่งขาดทุน ไม่ทำดีกว่าตัวนี้ไอ้ที่เขาขายดีจริงๆอ่ะแต่ขายไปแม่ง ติดลบ50 บาทติดลบ100กูจะขายทำไมทั้งๆที่จริงๆแล้ว ในมุมมองของลูกค้าอเมริกา เขาจ่ายตั้งเท่าไหร่เนี่ย700กว่าบาท สินค้านี้10 บาท หักค่าส่งไปกำไรเป็นร้อยเลยบอกเลย นะครับเพื่อนๆ ที่เรียนกับผมไป คุณอาจจะอ๋อว่าเปลี่ยนมุมมองตรงไหนสอนแล้วนะสอนแล้วนะ ไปทำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแต่หลังๆนะผมบอกก่อนมุมมองแม่งมีหลุดเหมือนกันนะ error หลุดโป๊ะโป๊ะ เฮ้ยไอที่เราเห็นมันก่อนเอ้ยทำไมราคามันเปลี่ยนมุมมองมันหลุดคุณต้องไปปรับมุมมองใหม่ด้วยนะต้องไปตั้งค่ามุมมองใหม่ด้วยนะ นะฮะอย่าลืมนะ ไปตั้ง ค่ามุมมองผมแนะนำเลยเปิดคอมใหม่ reset คอมใหม่ทุกครั้งนะ หรือสักวันสองวันน่ะไปเช็คมุมมองก่อนเพราะบางทีผมก็เป็นเครื่องผมแม่งหลุด วันก่อนผมก็งง มันก่อนค่าส่งกูยังมีอยู่นี่ว่าเจออยู่ แต่กลายเป็นว่าวันนี้ เฮ้ยทำไมส่งฟรีวะ บอกไปเช็คตรง setting อ่ะมองตรงมุมมอง มันหลุด มันกลายเป็นมุมมองไม่ใช่คนอเมริกัน นะครับ อย่าลืมนะคลิปนี้สอนอยู่แล้วด้วยสอนทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปทำเพราะนี่แหละสินค้าบางตัว ถ้าเราไม่เปลี่ยนมุมมองไม่ปรับมุมมองอย่างเงี้ยบางตัวจริงๆอ่ะทำกำไรได้แต่คุณจะมองข้ามไม่ทำมันเลยเก็บทุกเม็ดฮะขาย eBay ขายฝรั่งตัวไหนที่แบบกำไร100 บาท50 บาทก็เอาเพราะอย่าลืมถึงแม้กำไรมันจะน้อยแต่ก็ยังดีกว่าของไทยและถ้าขายได้มันได้ feedback มันจะมาต่อยอดให้ร้านเรามี feedback แล้วอนาคตพอร้านเรามี feedback เยอะๆมันขายได้ทุกอย่างของที่มีกำไร500ก็ได้อนาคตเราขายของที่มันมี500ลูกค้ายอมซื้อเพราะโอ้ยร้านนี้ feedback ดีเว้ยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกเบี้ยน้อยหอยน้อยกำไร50 บาทก็เอา จริงๆบางคน50 บาท20 บาทกูเอาแล้วนะเดี๋ยวนี้ขาย Lazada Shopee เปิดโชว์หวยกำไร5 บาท10 บาท จริงไหมนะครับแต่สำหรับเราคนขาย eBay 50 บาทแทบจะไม่มองแต่มองบ้างมองเพื่อเอา feedback นะครับปั่นในพวกนี้เอา feedback นะ โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคลิปนี้มันมีหลายๆคนน่ะไป search แล้วก็ ส่งฟรีนี่ส่งฟรี ทำไมโอ๊ตบอกส่ง20วะ แต่คนเรียนนะเราคุยกันแล้วนะสอนแล้วนะใครลืมทักมาได้นะเดี๋ยวบอกอีกทีนะรับรองไม่ลืมแน่นอนนะครับ อ่ะขายของหน่อยนะฮะตอนนี้โอ๊ตออนไลน์นะครับเราก็มีคอร์ส dropship บริการทุกอย่างนะฮะ ทำให้คุณดูดีจัดของถงของแถมให้ลูกค้านะฮะแพ็คของอะไรมีนู่นนี่ให้หมดนะฮะมีแบบทำบริการทำ paper นะฮะ ใบขอบคุณลูกค้าอะไรเงี้ยเพื่อสร้างความมั่นคงทำให้ลูกค้าประทับใจทำให้หมด อยากถ่ายรูปนะฮะให้พนักงานเราถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูก่อนส่งด้วยสินค้าเราก็ส่งด่วนด้วยนะฮะในราคาพิเศษสุดๆบอกเลยนะฮะ สนใจเรียนคอร์สนี้นะครับ ขอให้คุณตั้งใจว่าฉันตั้งใจฉันอยากขาย eBay ลงขายวันละชิ้นตามที่ผมพูดทุกคลิปถ้าเกิดคุณสัญญากับผมว่าคุณตั้งใจจะลงของวันละชิ้นได้ผมว่าทำได้นะครับ @oatonline สอบถามได้เบอร์โทร 0661599399 คอร์สนี้มีจำกัดก่อนนะฮะเพราะเราต้องมานั่งแพ็คของเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดู limit ของทีมงานเราก่อนว่าแพ็คไหวไม่ไหวนะฮะถ้าดูแล้วแพ็คไม่ไหวเราจะปิดรับก่อนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เพิ่งเปิดนะฮะวัน2วันนะฮะใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้นะครับขายของจบแล้วนะฮะเหมือนเดิมครับท้ายคลิปครับก็ฝากนะฮะเจอเราบนเฟซฝากกดไลค์กดแชร์เจอเราบน Facebook เฟซ YouTube ไม่ใช่เมื่อกี้เฟซไปแล้วเจอเราบน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆนะเพื่อนๆจะได้ติดตามเราได้นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ